ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โรงเรียนอัสสัมชัญร่วมกับสมาคมอัสสัมชัญ สมาคมผู้ปกครอง และครูโรงเรียนอัสสัมชัญ รวมถึงศิษย์เก่า จัดงานอัสสัมชัญรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรวมถวายความอาลัยโดยนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน ได้รวมใจถวายงานผ่านการแปรอักษรพระบรมฉายาธิสลักษณ์จากเพลทแปรอักษร หนึ่งต่อยี่สิบห้า โดยชมรมเชียร์และแปรอักษรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับภาพแปรอักษรในครั้งนี้ประกอบไปด้วยภาพพระบรมฉายาธิสลักษณ์จำนวน สิบ ชุดประกอบด้วยภาพยุวราชาอภิวาทราชสดุดี เป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์สมัยทรงพระเยาว์ ภาพภูมิพลมหาราชาพระผู้สถิตบนฟากฟ้านิรันดร์กาล เป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปี ภาพมหาบพิตรสถิตบวรนิเวศสถาน เป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์ทรงผนวด ภาพพระผู้ก้มโน้มลงสู่ดิน ถิ่นประชาไพร่ฟ้าสุขสันต์ เป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์กับพสกนิกร ภาพทรงประทับลงกลางใจไทยทั้งชาติ เป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์ทรงงาน ภาพพระบรมฉายาลักษณ์ประจักษ์ใจไทยทุกบ้าน เป็นภาพที่มีทุกบ้าน ภาพอัจฉริยภาพกว้างไกลดุจสายชล เป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์เกี่ยวกับพระปรีชาสามารถด้านกีฬาทางน้ำ ภาพพระราชกรณียกิจเพื่อราษฎร์เพื่อเราเผ่าสยาม เป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ ภาพอิสริยราชกษัตริย์ไทย พระทรงไว้ซึ่งคุณธรรม เป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์ฉลองพระองค์เต็มยศ และภาพสุดท้าย ภาพทะเสด็จสู่ฟ้า ปกป้องประชาจากแดนสวง โดยพระดาด็อกเตอร์เดชาชัยศรีพิจารณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญกล่าวว่า งานในวันนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พ่อหลวงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกคน ผ่านการแปรอักษร เกี่ยวกับเรื่องราวของพระราชกรณียกิจ ที่ชาวอัสสัมชัญทุกคนตั้งใจทำจากหัวใจ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ต่อโรงเรียนอัสสัมชัญ โดยได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่โรงเรียนอัสสัมชัญถึงสี่ครั้ง นอกจากนี้ยังพระราชทานโล่ไว้เป็นเกียรติแก่โรงเรียน จากการที่โรงเรียนได้รับพระราชทานถุงเงิน ประเภทการจัดการศึกษาดีสามปีซ้อน ในวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดการแปรอักษรของชาวอัสสัมชัญในครั้งนี้ เป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่สถิตในหัวใจชาวอัสสัมชัญทุกคน